ปูนี่ได้นะครับ สวยๆนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับเห็นบ่ เพิ่นได้เฮ็ดเป็นสะพานนะครับ เป็นม้านั่ง เป็นม้านั่งพร้อมม้านั่งริมน้ำนะครับ ในไอเดียอย่างดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามไปนะครับเด้อ เป็นคลองนะครับ นี่ สวนนะครับเด้อ ผู้ใหญ่โชคนะครับเด้ออยู่นี่นะครับ เป็นป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วยป่าบักนาวป่าม่วงนะครับเด้อแล้วที่ พาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง ส่วนมากเพิ่นเดินระบบน้ำเป็นสาย พี อี เด้อครับเด้อตัวนี้นะครับ ได้กระเทินฮาร์ดได้มาอบรมนะครับ กะนี่แหละแล้วที่เป็น นะครับซื้อให้พี่น้องเฮาได้เรียนนะครับ ที่สามนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเป็น อยู่ในชุมชนเดียวกันเลยนะครับห่างกันประมาณบ่ถึงโลนะครับแต่ว่าเป็นคนละอย่างนะครับ อันนี้สิเป็นสวนมะพร้าวนะครับเด้อตรงนี้เฮาก็อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว และเพิ่นมีผลผลิตพวกบักพร้าวพร้อมนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง สวนมะพร้าวเจ้ามุ้ยนะครับยินดีต้อนรับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวไปน้ำเลยนะครับ นี่การเฮ็ดเกษตรต้องเฮ็ดแบบ เชิงท่องเที่ยวไปน้ำขายผลผลิตไปน้ำนะครับ แล้วก็ ขายพวกนะครับต้นพันธุ์ต่างๆน้ำนะครับเด้อ รู้สึกว่าสวนนี่เย็นมากนะครับเด้ออยู่โคราชนะครับนี่แหละ พ้นสูงนะครับเด้ออยู่เขามานี่มีแต่สวนเกษตรนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ มาจากลำตะคองนะครับ มีแต่น้ำเต็มเลยครับล้อมรอบนะครับ แล้วก็เย็นเย็นเย็นสบายนะครับ ตัวนี้เขาอยู่ข้างหน้าเขาบ่ทันได้เดินเข้าไปเด้อ นี่ครับ นัก กลุ่มเกษตรกรดูงานนะครับก็นี่แหละเก็บให้พี่น้องเขาไปเบิ้งเบิ้งน้ำกันเล่นครับ แล้วเขาติยางเขาไปเบิ้งนะครับเด้อ นี่ว่ามันมีอย่างแน่พี่น้องเขาเอาไปปรับปรุง หรือว่าไปพลิกแพลง นะครับ ใส่ในสวนเกษตรเขาได้เลยนะครับ ตัวนี้
ไปหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งสองวัน
มันจะเป็นคลองนะครับ มะพร้าวเพิ่นที่เป็นคลองนะครับ โดยส่วนมากเลยนะครับ
คำหยานไม่มีหนวด
<laughs> มาสวนมะพร้าวต้องถือมีดน้ำเด้ เฮาสิแกะกินคือยังบักซีดาว่าหั่นบ่ได้เด้
พันหนาว
เออ เรียบร้อยแล้วนี่ครับเพิ่นที่ปลูกใบเตยเสริมไปน้ำนะครับเด้อนี่ครับเป็นร่องน้ำ แล้วก็ปลูกบักพร้าว นี่ครับ สวยงามนะครับ
สะพานข้ามคลองไส้ไก่
อือหือเอาไปเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับเด้อ นะครับ ผู้ใดสิแล้วข้อดีของดินเหนียวพี่น้องมันน้ำมันบ่ระเหยแล้วก็มันบ่ซึมไปไสนะครับ มันเก็บได้โดนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องอยากเอาเป็นไอเดียนะครับ เกษตรเชิงท่องเที่ยวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นร่องบักพร้าวแล้วก็เพิ่นก็ นะครับ ปูนนั่นปูนนี่ได้นะครับ สวยๆนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับเห็นบ่ เพิ่นได้เฮ็ดเป็นสะพานนะครับ เป็นม้านั่ง เป็นม้านั่งพร้อมม้านั่งริมน้ำนะครับ ในไอเดียอย่างดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามไปนะครับเด้อ เป็นคลองนะครับ นี่ ปลาไปทางใดเบิดปลาบัดทีนี้ เพิ่นบ่เลี้ยงปลาเด้อ ปลาอยู่ไสเบิด นะครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับแปลนดีดีครับ ร่มรื่นเข้ามานี่ มะพร้าวมันก็เป็นหน่วยอย่างดีนะครับหลาย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นต่อนะครับเดี๋ยวย่างไปเลาะทางนั้น เอาไปปรับใส่ด้วยครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีสวนนะครับเฮาไทย มาไทยพี่น้องเบิ่งแล้วก็เก็บนะครับ รายละเอียดต่างๆให้พี่น้องเบิ่งส่วนมากเพิ่นเน้นเน้นเป็นสะพานเป็นระบงระเบียงนะครับแล้วมันดูแล้วมัน น่าสนใจแล้วก็แตกต่างนะครับไม่ก็ธรรมดานะครับเด้อตัวนี้ แล้วก็เป็นน้ำ เห็นบ่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดดีดีนะครับ เป็นคลองเป็นม้านั่ง นะครับสุดยอดมาก มีบ้านสวยๆให้ชมนะครับ ไปทางไหนอีกบัดที่นี่
ไปถ่ายทำของน้ำเขาก่อน
อยู่ไสห้องน้ำอยู่ไสครับ
น้ำเขาพิเศษไปเบิ้ง
ไปไปทางนี้บ่ครับ ไป อันนี้เป็นบ้านเพิ่นขายของบ่นี่ <laughs> โอ้อันนี้บ้านมันบ่นี่ เดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำนะครับเด้อ ครับผม โอ้เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆอยู่ตัวนี้ ไปดูห้องน้ำก่อนมันเป็นยังไงโอ้โหห้องน้ำสุดคลาสสิก นี่ครับไปทำทานางยงโยดูห้อง <laughs> นี่ครับ พี่พี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเป็น ปีกไม้ธรรมดานะครับนี่ก็เป็นของเก่าๆนี่แหละพี่น้องเด้อนี่เสร็จแล้วข้างในจะเป็นจังไดเป็นตะนางบ่ เป็นสังกะสีเก่าๆเป็นหน้าต่างเก่าๆแต่ผู้ใดมีของเก่าๆเอาไปพลิกแพลงได้เลยครับเด้อนี่ อู้ยังดีเลยว่ะ แล้วเป็นห้องน้ำอาบน้ำได้พร้อมนะครับนี่เห็นบ่ เออเขาทาอันนี้หมองนางนะครับ นี่ห้องน้ำสุดแปลกนะครับเพิ่นเอาแต่ของเก่าๆมาใส่นะครับปรับปรุงใส่เบิดเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ เป็นสังกะสีเป็นของเก่าๆเบิดเลยนะครับนี่ตัวนี้ที่เพิ่นเอามาใส่งานนะครับ แล้วบ้านเพิ่นก็สุดคลาสสิกนะครับ อยู่ได้นะครับอยู่ได้มีทุกอย่างนะครับอำนวยความสะดวกเบิดนะครับ ไฟฟ้าทุกอย่าง มีครบครันนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับเด้อ นี่เห็นปะ คลาสสิกมากนะครับผม โอเคนะพี่น้องเนาะ นะครับผมอันนี้เป็นคลิปสามนะครับเด้อ ผู้ใหญ่โชคนะครับเด้ออยู่นี่นะครับ เป็นปลากล้วยนะครับ ปลากล้วยปลาบักนาวปลาม่วงนะครับเด้อแล้วที่ พาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง ส่วนมากเพิ่นเดินระบบน้ำเป็นสาย พี อี เด้อครับเด้อตัวนี้นะครับได้กระเทินฮาร์ดได้มาอบรมนะครับ กะนี่แหละแล้วที่เป็น นะครับซื้อให้พี่น้องเฮาได้เรียนรู้ไปนำกันเป็นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าเฮา นะครับแล้วก็เดินระบบน้ำด้วยสาย พี อี นะครับเด้อ ตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาบักม่วง ปากม่วงกำลังออกดอกนะครับเด้อเห็ดดีๆปลูกที่ขนาดนะครับ ประมาณ สามเมตรได้นะครับต่อต้น ปลูกถี่มากนะครับเป็นดินเหนียวนะครับเด้อแถวโคราชกำลังออกดอกนะครับตัวนี้ <coughs> ทั้งที่เป็นบ่อปลานะครับโอ้ใหญ่ๆสวนเราใหญ่อีหลีนะครับ นี่ครับได้มาเห็นแล้วเราก็สิได้เอาไปพัฒนาสวนของเองเลยนะครับ แต่บ่อ บ่อเราอีกลูกหนึ่งบักใหญ่เลยนะครับได้พามาเบิ่ง พี่นะครับ โอ้มันจากไรนี่ครับบ่อเราขุดบ่อมันหน่อยๆนะครับเด้อ บ่อเราลูกบักใหญ่เลยนะครับ เฮ็ดเกษตรแบบเต็มรูปแบบนะครับ ปลูกมะม่วงแล้วก็ แล้วขุดสาลูกใหญ่อีหลีครับ เบิดหลายบาทครับถ้าเป็นตีเป็นเงินนะครับเด้อ สำหรับบ่อนะครับ แต่ว่าเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายปานนี้ก็ได้เฮ็ดบ่อน้อยๆเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเด้อ ตามทุนเฮาล่ะครับตามทุนตามฮ้อนเฮา นี่บ่อบักใหญ่นะครับ ตัวนี้สิเป็นจุดสูบน้ำมันสิเป็นบ่อบ่อ บ่อน้ำที่เพิ่นสูบขึ้นไปหดผักนะครับนี่ หดหดต้นไม้เรานะครับ เพิ่นสิบ่ใส่น้ำโดยตรงนะครับเพิ่นเอาน้ำมาพักไว้ในบ่อก่อนเด้อนี่เท่าที่สังเกตนะครับ อันนี้เป็นตัวไดปั้นน้ำนะครับตัวนี้ ไดปั้นน้ำอัดเลยนะครับ นี่ครับเพิ่นอัดเลยนะครับตัวนี้ใส่ไฟฟ้านะครับอัดอัดเลย รู้สึกว่าสิอัดเป็นโซนบ่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นสาย พี อี ทุกจุดเป็นสาย พี อี เบิดเลยนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็มีแอร์เวย์นะครับแอร์เวย์ เปิดเปิดแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดทิศทาง ไปทางนั้นทางนี้นะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับสวนผู้ใหญ่โชค บักม่วง กล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็มีบักนาวบ่พี่น้อง ระบบน้ำก็ดีมากนะครับ เพิ่ <coughs> นจัดระบบน้ำในสวนให้เบิดเลยนะครับ กล้วยกล้วยก็หลายนะครับบักนาวก็หลาย ตัวนี้แล้วว่าสมัยก่อนบักนาวนะครับเฮ็ดรายได้ให้เราเป็นล้านบาทนะครับเด้อ สมัยที่ว่าบักนาวฮิตๆกันนะครับ นั่นแหละ นี่ก็เป็นป่ากล้วย ป่ากล้วยน้ำว้านะครับตัวนี้เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกล้วยกล้วยเสียบบ่พี่น้องเพิ่นมีโรงงานหม่องโรงแปรรูปอยู่เด้อครับเด้อตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้วยเพิ่นก็ตัด นี่เอาเอา เอาเคี้ยมันออกเพิ่นเลยตัดลง ครึ่งหนึ่งนะครับนี่เห็นบ่ทุกต้นครึ่งหนึ่งหมดนะครับนี่เห็นบ่ เอาสูตรไปใส่นะครับสูตร เพิ่นต้องมีเหตุผลที่เพิ่นตัดครึ่งหนึ่งนะครับนี่แต่ว่าเฮาก็นี่แหละเบิ่งเอาทุกต้นตัดครึ่งหนึ่งหมดนะครับ นี่เห็นบ่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหมดนะครับสำหรับกล้วย เพิ่นก็มีการแต่งใบแต่งหยังเบิดทุกอย่างเลยนะครับเห็นบ่ แต่งให้มันสะอาดเบิดเลยนะครับตัวนี้ ส่วนใบนั้นรู้สึกบ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปใส่ได้ครับเพราะว่าแถบบ่มีใบเลยนะครับใบกล้วย สงสัยสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักหรือ อย่างใดอย่างหนึ่งล่ะพี่น้องข้างหน้าก็จะเป็นสวนมะนาวนะครับเด้อวงบ่อหลาย คิดว่าหลายหลายร้อยอยู่ หลายร้อยเลยแหละ หลายร้อยบ่อนะครับตัวนี้ ว่ายังไงพี่ <laughs> บักนาวแล้วนะปื๊ด มีฮอดหม่อนนะครับ เพิ่นปลูกหม่อนปลากล้วยหน่อยเพิ่นที่เพิ่นปลูกไปไหมนะครับก็เป็นสาย พี อี นะครับ ที่เก่านะครับเด้อนี่ สายใหญ่อยู่ประมาณเจ็ดหุ่นได้นะครับ ทางพุ่นก็เป็นปลาบักนาวนะครับเด้อ อันนี้คลิปสามนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นจักสิไปพ้อหยังอีกก็ต้องอบรมอยู่ หนึ่งคืนสองวันนะครับ จังสิจบหลักสูตรนะครับ วาย เอส เอฟ นะครับผมรุ่น หกขานะครับ อันนี้เป็นตัวแทนนะครับเกษตรอำเภอนะครับ หรือผู้ใดสมัครกันมา ครับประมาณอำเภอโคงน่าจะประมาณสี่คนนะครับเด้อ นะครับเพราะหมู่บ้านใกล้เคียงเฮานำนะครับ เนี่ยเป็นบักนาวกำลังออก ติดหมากนะครับติดหมากอยู่ ถ่ายทอดพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นตัดหญ้าง่ายๆครับพี่น้อง นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นไอ้ ไอ้นั่นนะครับ
ระหว่างที่ยังไม่มีใคร
เป็นลุต้นหม่อนนะครับเป็นปลูกหม่อนบักหลายเลย
จริงแล้วนะถ้าไม่จ้างไม่ร้อง
ตัวนี้นะครับ
ใครใครพักแล้วยังไม่ได้ห้องพักกุญแจห้องพักมาหา
อันนี้ที่เป็นสายน้ำพุ่งนะครับ สายน้ำพุ่งถ้าตัดหญ้าก็จะดูแลยากจักหน่อยนะครับเด้อ
แถวนี้ก็ได้นะ
นะครับคำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ มาสวนพ่อใหญ่โชคนะครับใหญ่นะครับว่าท่าน เพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ยังบ่ทันได้เต็มที่นะครับสวนพ่อใหญ่โชคนะครับหรือสวนผู้ใหญ่โชคนะครับตัวนี้นะครับ ยังบ่ทันได้เต็มสูตรปานใดบักนาวเบิ่นกำลังออก ดีๆนะครับนี่แหละปลูกบักนาวในบงบ่อนะครับ นี่หลายปีแล้วล่ะครับเบื้องต้นแล้วเบื้องจากการ นะครับ ลำต้นนะครับ กำลังออก บ่ต้องพูดถึงรายได้หรอกครับถ้าเพิ่นปลูกหลายปานนี้ทั้งตัวเพิ่นบ่ต้นหม่อนต้นหยังนะครับทั้งเชิงท่องเที่ยวอีกนะครับเด้อเชิงท่องเที่ยวก็มีนะครับเกษตรกรดูงานนู่นนี่นั่นนะครับ หลายอย่างเลยพี่น้องเด้อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ